ภาพรวมอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ในไทย ประเทศไทยมีฐานการผลิตอิเล็กทรอนิกส์ที่แข็งแรงมานาน โดยเฉพาะใน supply chain ช่วง ปลายน้ำ Back End เช่นการประกอบบรรจุภัณฑ์ Assembly และการทดสอบ Testing ของชิป ซึ่งบริษัทใหญ่ระดับโลกหลายแห่ง เช่น Hana Microelectronics Delta Electronics Western Digital Seagate ใช้ไทยเป็นฐานการผลิต แต่สิ่งที่ไทยยังขาดคือ การผลิตชิปขั้นต้น Front End Wafer Fabrication ซึ่งเป็นส่วนสำคัญและมูลค่าสูงสุดของห่วงโซ่ ที่ผ่านมาไทยจึงถูกมองว่าเป็นฐานการผลิตรองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ได้อยู่ในกลุ่มผู้นำอย่างไต้หวันเกาหลีใต้หรือสิงคโปร์ แต่ตอนนี้เริ่มมีการขยับเพื่อยกระดับตนเองเข้าสู่การเป็นฮับด้านเซมิคอนดักเตอร์ระดับภูมิภาค โครงการสำคัญที่กำลังเกิดขึ้น โรงงาน ซี ไอ ซี Wafer Fab แห่งแรกของไทย ลำปางลำพูน ผู้ลงทุน เอฟ ที วัน Corporation ร่วมทุน Hana Microelectronics บวก พี ที ที Group มูลค่าโครงการประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ผลิตแผ่นเวเฟอร์ซิลิคอนคาร์ไบด์ ซี ไอ ซี ขนาด หก นิ้วและ แปด นิ้ว จุดเด่น ซี ไอ ซี Wafer มีความทนทานสูง ใช้ในยานยนต์ไฟฟ้า อี วี พลังงานสะอาด อุตสาหกรรม ห้าจี และเซ็นเซอร์พลังงานสูง สถานะ อยู่ระหว่างออกแบบโรงงานและเตรียมก่อสร้างในนิคมอุตสาหกรรมสหพัฒน์ลำพูน แผนผลิตจริง ไตรมาสหนึ่งปี สองพันยี่สิบเจ็ด นี่คือครั้งแรกที่ไทยก้าวเข้าสู่ Front End การผลิตเวเฟอร์จริง ๆ หลังจากที่ผ่านมามีแต่ Back End Assembly Testing บริษัทไทยที่ทำงานด้านการออกแบบชิป Silicon Craft Technology เอส ไอ ซี ที บริษัทไทยที่ออกแบบไมโครชิป ไอ ซี อาร์ เอฟ ไอ ดี Automotive ไอ ซี และเซ็นเซอร์ต่างๆ จุดแข็ง ทำ อาร์ แอนด์ ดี เอง ส่งออกเทคโนโลยีไปต่างประเทศ จุดอ่อน ยังไม่มีโรงงาน Wafer Fab ของตัวเอง ต้องพึ่งต่างประเทศในการผลิต Mass Production Delta Electronics Thailand แม้จะเน้นด้าน Power Electronics Data Center และ อี วี Charger แต่ก็กำลังลงทุนเพิ่มในการออกแบบชิปด้านพลังงาน การสนับสนุนจากภาครัฐ ปี สองพันยี่สิบสี่ รัฐบาลไทยตั้ง National Semiconductor Board เพื่อกำหนดนโยบายและแผนยุทธศาสตร์ชาติด้านเซมิคอนดักเตอร์ มีเป้าหมายดึงดูดการลงทุนจากบริษัทต่างชาติ เช่น ที เอส เอ็ม ซี Global Foundries Infineon ให้เข้ามาสร้างฐานผลิตในไทย บี โอ ไอ ออกมาตรการสนับสนุนด้านภาษีและสิทธิพิเศษการลงทุน มีเป้าหมายเพิ่มบุคลากรในสาขาอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงเซมิคอนดักเตอร์ให้ได้ สองแสนแปดหมื่น คนภายใน ห้า ปี ในด้านของอุปสรรคและความท้าทาย เทคโนโลยีขั้นสูงของไทยยังไม่ถึง ไทยเพิ่งเริ่มสร้างโรงงาน wafer fab ขนาด หกถึงแปด นิ้ว เทียบกับผู้นำโลกเช่น ที เอส เอ็ม ซี Samsung ที่ผลิตได้ต่ำกว่า สาม นาโนเมตร ไทยยังห่างหลายขั้น การขาดบุคลากรเฉพาะทาง บุคลากรที่เชี่ยวชาญด้านไมโครอิเล็กทรอนิกส์และ Semiconductor Process ยังมีน้อย มหาวิทยาลัยในไทยเพิ่งเริ่มปรับหลักสูตรมารองรับ การแข่งขันในภูมิภาค สิงคโปร์และมาเลเซียเป็นฐาน back-end ที่แข็งแรงและกำลังขยาย front-end ด้วย เวียดนามกำลังดึงดูดการลงทุนด้าน chip design จาก Intel และ Synopsys แนวโน้มอนาคต ไทยน่าจะกลายเป็นศูนย์กลางการผลิต ซี ไอ ซี และ Power Electronics สำหรับ อี วี และพลังงานสะอาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถ้าโครงการปี สองพันยี่สิบเจ็ด สำเร็จ อาจดึงดูดนักลงทุนระดับโลกให้มาตั้งโรงงาน wafer fab เพิ่ม ภาครัฐกำลังพยายามทำให้ไทยไม่ใช่แค่ ฐานประกอบและทดสอบ แต่เป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่ต้นน้ำที่มีมูลค่าสูงขึ้น สรุปสั้นๆก็คือ ตอนนี้ไทยยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมผลิตชิปจริง ๆ โครงการใหญ่ที่สุดคือโรงงาน ซี ไอ ซี Wafer Fab ที่ลำพูน ซึ่งคาดว่าจะผลิตได้ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ส่วนปัจจุบันไทยยังแข็งแรงในงาน Back-end Assembly Testing และกำลังพยายามยกระดับไปสู่ Front End และ Chip Design ให้ได้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เรามาพูดถึงไทม์ไลน์อุตสาหกรรมชิปในประเทศไทยกันบ้างครับ ปี สองพันยี่สิบสาม เริ่มมีการพูดถึงการยกระดับอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เป็นอุตสาหกรรมเป้าหมาย ภาครัฐหารือกับบริษัทต่างชาติและมหาวิทยาลัยเพื่อวางแผนสร้างบุคลากร ปี สองพันยี่สิบสี่ รัฐบาลตั้ง National Semiconductor Board คณะกรรมการกำหนดนโยบายระดับชาติด้านชิป บี โอ ไอ ออกมาตรการส่งเสริมการลงทุน ยกเว้นภาษีบวกสิทธิพิเศษสำหรับผู้ลงทุนใน Front End Semiconductor ประกาศแผนผลิตบุคลากร สองแสนแปดหมื่น คนใน ห้า ปีสำหรับอุตสาหกรรมชิปและเทคโนโลยีขั้นสูง ปี สองพันยี่สิบห้า บริษัท เอฟ ที วัน Corporation Hana Microelectronics บวก พี ที ที Group ลงทุนสร้าง ซี ไอ ซี Wafer Fab ที่จังหวัดลำพูน อยู่ในช่วงออกแบบโรงงานและเตรียมพื้นที่ก่อสร้าง บริษัท เอส ไอ ซี ที และสถาบันวิจัยหลายแห่งเริ่มทำงานด้าน chip design เพิ่มขึ้น ไทยยังคงเป็นฐาน Back-end Assembly บวก Testing ของบริษัทต่างชาติ ปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างโรงงาน ซี ไอ ซี Wafer Fab เต็มรูปแบบ มหาวิทยาลัยไทยเปิดหลักสูตรเฉพาะทางด้านไมโครอิเล็กทรอนิกส์ Semiconductor Process Chip Design มากขึ้น ไทยเริ่มมีบุคลากรที่ได้รับการฝึกอบรมกับพันธมิตรต่างชาติ ปี สองพันยี่สิบเจ็ด โรงงานเวเฟอร์แฟบที่ลำพูนเริ่มผลิตจริง หก และ แปด นิ้ว ไทยก้าวเข้าสู่การมี Front End Production ของตัวเองเป็นครั้งแรก ผลิตภัณฑ์หลัก เวเฟอร์สำหรับ อี วี ห้าจี พลังงานสะอาด อุตสาหกรรมสมาร์ทกริด ไทยจะถูกจับตามองเป็นฮับ ซี ไอ ซี ในอาเซียน ปี สองพันยี่สิบแปด ถึง สองพันสามสิบ หากโครงการลำพูนสำเร็จ จะดึงดูดนักลงทุนต่างชาติให้มาตั้งโรงงานเวเฟอร์แฟบเพิ่ม ไทยอาจขยับจาก ซี ไอ ซี ไปยัง GaN กาเลียมไนเตรต หรือ Logic Chips ระดับกลาง มีโอกาสที่บริษัทออกแบบชิปในไทยเช่น SICT จะร่วมมือกับต่างประเทศเพื่อสร้าง Fabless และ Foundry Ecosystem ไทยอาจกลายเป็นศูนย์กลาง Back-end บวก Power Semiconductor Front-end ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับข่าวการผลิตชิปในประเทศไทย หวังว่าประเทศไทยของเราจะไม่ตกขบวนในอุตสาหกรรมชิป เรามาเอาใจช่วยประเทศไทยของพวกเรากันครับ